ผมชื่นชมน้ำนมเหลืองเฉพาะทางของ Halyn canxi สำหรับผู้ที่มีกระดูกและข้อเนื่องจากประสิทธิภาพที่มอบให้คนป่วย คนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อ เช่นขาตามแขน กระดูก ปวดข้อ ข้อแห้ง ข้อแข็ง ปวดคอและไหล่ กระดูกสันหลังบั้นเอว เนื่องจากหมอนรองกระดูกทับเส้นเสื่อม โดยเฉพาะโรคกระดูกพรุนควรใช้นม Halyn canxi นมช่วยลดความเจ็บปวด และให้อาหารเสริมสำหรับกระดูก และข้อต่อที่แข็งแรง
ทาน Halyn canxi ตัวนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อาการก็ดีขึ้นเลยล่ะค่ะ อาการปวดหลังก็ลดลงเมื่อก่อนนะคะ จะงอตัวหรือจะเดินจะนอน หรือว่าจะนั่งเนี่ยก็เจ็บไปหมดเลยล่ะค่ะ แต่พอได้ทานฮาลีนตัวนี้นะคะ บอกตามตรงเลยนะคะ ว่าอาการดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะขาที่ชาๆนี้นะคะ ฉันเนี่ยไม่รู้สึกเลยค่ะว่าแสบหรือว่าชาอีกต่อไป ฉันน่ะมีความสุขมากจริงๆเลย
บังเอิญเห็นโฆษณานม Halyn canxi เห็นว่าแพทย์แนะนำว่าสำหรับโรคเป็นคนโรคกระดูกและข้อโดยเฉพาะเลยครับ เห็นว่านำเข้ามาจากอเมริกาด้วยครับผมก็เลยสั่งซื้อมาสามกล่อง หลังจากใช้รู้สึกตกใจครับ ประมาณสองสัปดาห์ผ่านไปผมรู้สึกเลยว่าอาการของอาการของผมอาการปวดทั้งหลายลดลงมากเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยปวดหลังปวดจนทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอนนิ่งๆ แต่ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยครับ แถมยังช่วยภรรยาทำงานได้ด้วยครับ ขอบคุณ Halyn canxi มากๆเลยครับทำให้สุขภาพผมดีขึ้น ผมจะใช้มันไปอีกนานเลยแหละครับ แน่นอนเขาดีจริงๆครับ
คุณรู้ไหมคะ หลังจากดื่มนม Halyn canxi เพียงประมาณ สอง สัปดาห์ ป้าสังเกตเห็นว่าสุขภาพป้าเนี่ยดีขึ้น และป้าก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดมากเหมือนเมื่อก่อน บริเวณคอไหล่ของป้าก็ดีขึ้น กล้ามเนื้อรู้สึกเบาและยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะว่าป้าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ตอนนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานอีกต่อไปเลยค่ะ ป้าน่ะดื่มต่อไปหนึ่งแก้วทุกวัน หลังจากนั้นประมาณสามเดือนนะคะ ป้ารู้สึกประหลาดใจมากเลยค่ะ รู้สึกดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาการปวดข้อต่างๆ